สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเย็นนะครับมืดแล้วครับผม ค่ำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไปบ้านเจลอตเตอรี่นำกันนะครับผม มื้อนี้นะครับบ่าวเฒ่าจะพานะครับ ไปเอาลอตเตอรี่นะครับผม สั่งเจลอตเตอรี่เพิ่นไว้นะครับผม ลูกสาวเพิ่นมาส่งแล้วจากเมืองเลยนะครับ ไปเบิ่งนำกันว่าบ่าวเฒ่าจองลอตเตอรี่ ตัวไหนนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี จากอิสราเอลนะครับงวดนี้เพิ่นก็ฝาก จองลอตเตอรี่นำเจมาแล้วนะครับไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่น จองชุดไหนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผมบ่าวเฒ่ากับถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวถูกอยู่สองใบท่านผู้ชมมาได้นะครับ โค้งสุดท้าย นะครับเอานะครับผมไปเบิ่งนำกัน เมนูเย็นนะครับที่บ้านเจลอตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับเจอกันทุกเย็น นะครับทุกยามค่ำนะครับ ลอตเตอรี่มาหรือยังจังไปถามเจนำกันมากินข้าวแลงนำกัน นะครับ เบิงหมูบ่าวเฒ่าอากาศหนาวอากาศเย็น อากาศหนาว
ก็หนาวจนดิบพู้นละ
ปีนี้ได้สัมผัสอากาศเย็นเนาะปีนี้เนาะ
โอ้ยคักว่ามันว่ามันอยู่ลำพูน
อ่า <laughs> สวัสดียามเย็นครับตะวิน
สวัสดีครับ
อ่าที่ประจำตำแหน่ง
เย็น วันนี้เย็นทั้งวันสองวันแล้ว
คุณนะ เจเล่ากะกำลังเตรียม
อากาศเย็น
เจได้เฮ็ดเมนูบ่มือมือนี่จังไปเบิ่งนำกัน
บอกค่ะ
แม่หมูติดลอตเตอรี่ให้อยู่
กำลังเสร็จแล้ว
จะบ่ทันว่าซั่นเจแล้วว่าจะบ่ทัน
เสร็จแล้วค่ะ
พึ่งมาบ่เจลอตเตอรี่
ค่ะ มาวันสี่หาโมง
อ่าลูกสาวเพิ่นพึ่งมาส่งจากเมืองเลยท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับของเจเพิ่นจะมาช่วงประมาณนี้
ค่ะ
นะครับ
นี่ก็ไปนั่งตลาด
อ่า ผู้หอม บ่ได้เฮ็ดเมนูบ่เจมื้อนี้
บ่มื้อนี้ มื้อนี้ง่ายๆบ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าซื้อมาบ่บ่ต้องเฮ็ดดอกเจ้ว่าซั่น
อ่า จะว่าบ่าวเฒ่าซื้อกะบ่แม่นนะครับแม่หมูเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นเลี้ยงข้าวปุ้น
โอ้
ท่านผู้ชม นะครับแม่หมูเพิ่นเลี้ยงข้าวปุ้น อ่าเป็นเมนู
แซ่บอยู่เด้อหอมหอมอยู่
หอม น้ำยา
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิท่านผู้ชม
ตลาด
อันนี้น้ำน้ำยาน้ำยาตลาด
เจ้านี้เขากินประจำ
เจ้านี่กินประจำท่านผู้ชม ข้าวปุ้นกับสองโลกับผัก
ไป
เอาเจบริโซฝีมือเลยบ่เจมื้อนี้
อีเบิดบ่ บัว
เออ
บัว
เจบริโซฝีมือท่านผู้ชมมื้อนี้ เออเอาแล้วบ่แม่หมู
เอาละค่ะ
บาดผู้ถือคือแต่
ใส่ล่ะ อ่า
สวัสดี
ไม่หมู
คือคือไทยล่ะแม่หมูใส่ล่ะหันมาผิดด้วย
ค่ะ คือบ่ เอ๊ะ
คือว่า
เออหันมาเออ
อันได้ล่ะ
เออเอาคือตัวละ
คือบ่
พาลูก
คือคือคือ
สิเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วล่ะ
ไปหานี่นะ
สิสิทำเศร้าทำคลิปแล้วก็จะไม่ไปขายลอตเตอรี่น้ำเจแล้ว
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะเจ
สวัสดีค่ะ
ซอยเจแล้วติดบ่แม่หมู
ค่ะ
จ้า ซอยติดแล้ว
ซอยตัว
เออ
เด้พระข้ามาจัดพระเขา
เงิน
เจแล้วมาเตรียมอืมไม่กินข้าวปุ้นนำกัน
มากินไว้
มื้อนี้แม่หมูเพิ่นเลี้ยงท่านผู้ชม
แม่
ก็เลยเอากินข้าวปุ้นนี่ละเพิ่นว่าเอาซื้อข้าวปุ้นไปฝากไอ้เจลอตเตอรี่กับตาวิน
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่หมู
ค่ะ
อ่า นะครับก็เลยบ่ได้มีเมนูหยังแต่ว่าเจใส่ละคือเห็นต้มหอย
โอ้ต้มหอยมีอยู่นี่บ่าวเฒ่าหอยอ้วนอยู่เด้
บ่บ่าวเฒ่ายังว่าเอ้าว่าเจเพิ่นได้หอยมาแต่ไสสนอก
โอ้มันเจคือสวยแต่ว่า
อืม อืม เพิ่นคือใส่เสียไอ้แขนยาวไอ้บังธรรมดาเออสายเดียว
สายเดียวสายเดียว
เดียวมันหนาว
เอามาถ้าเป็นมอในละเจ้บ่ต้องไปนั่น
เออประเทศไทยถวยบ่
บอมาให้ เอฟซี เบิ่งซื้อมัน บ่าวเฒ่าคือเห็น
หอยจุบหอยจุบต้มมาที่กินกับตำบักหุ่ง
อืมบ่คงเฮาบ่มีว่ะ
มีอยู่ตำก็ได้ตำข้าวเดียว
อืม อืม เอา มาเบิ่งลอตเตอรี่เจ้บัดนี้ อ่า จังจังกินข้าวนี่ข้าวปุ้นท่านผู้ชมมื้อนี้ไม่กินข้าวปุ้นน้ำกัน ข้าวปุ้นนี่แหละเมนู
อุ่นท้องว่าล่ะผู้เจ้า
ก็จะซ้ำนี่ตัว
บ่อุ่นกับสิตำบักหุ่งกินตัวกับเบ้าเท่า
อืม ข้าวปุ้นผู้ละถ้วย
แต่ว่าถามแม่หมูได้เอาบักหุ่งสดมาบ่สนอก
อืม
บ่มีบักหุ่งสด
มื้องานบ่ได้ซื้อบัก
เอาเจ้นั่ง
บ่ได้บ่ได้ซื้อบักหุ่ง
เอาเอาเอาไม่หมูเอาไอ้ให้เจ้คนเนี่ยเจ้าไป
โอ้ยเอา
ไปพ่ายยังอยู่นั่นเออ
กันแล้วเนาะลืมข้าว
เอาเจ้จับย่อขึ้นเจนเออ โอ้นะท่านผู้ชม
ไปยิ้มเนี่ย
อ่า
อย่าเฮ็ดปากอ้าเลยเด้อ
เออเอาเอากะกะหันมาสวยๆตัว
แม่หมูบ่เฮ็ดดอก อืม แต่ว่าเจอย่าเผลอ
เออ
เผลอยามใดเสียแท้ละ
เออแล้วพอยิ้มใส่กล้อง เอฟ ซี ก็ว่าอยู่บ่าวเฒ่าคือบ่ได้รูปสวยๆเอาใส่ใส่ไหม
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวนะโอ้ยลืมติดเก็บมันข้าวน้ำติดลอตเตอรี่
อ่าเดี๋ยว เอฟซีจะว่า จังมานั่นแล้วย่ำนั่นก็ว่าบ่าวเฒ่าลงลงให้บ่งามว่าน่ะเออยิ้มแน่เออเหมือนเห็นบ่ก็บ่ยิ้ม
เอายังสิละ
เอาโตมาเจ้บ่กล้ายิ้ม
กล้ายิ้มเลย เอาเจเอาโต๊ะเอา
บ่กล้ายิ้ม ห้างสิออก
อ่า
เอานี่เจเอานะ
มันสูงโพดแม่มัวนั่น
หาถึงหมดบอกเอาออกสั่น
อืมเอาไปทั้งเจ้าอ่า
ตอนนี้นะ
อ่ะผู้ชม
พูดนะรางวัลเก่าไปขึ้นใส่กล้องไว้แล้ว
เราเฒ่าเพิ่นจะมาเอาลอตเตอรี่นะคะ
โอ้ยเนาะ
เออใส่ละเจ้กล้อง
รางวัลที่หกอยู่บ้านเจ๊
เนี่ยบ่เออรางวัลที่หกขึ้นรางวัล
ที่หนึ่งให้ลูกค้าถูก
อยู่ในมือเจ๊แล้ว
เออ
อยู่ในมือเจ๊แล้ว แม่หมูติดซอย
นะครับ ยังมาแลกกับสวนเสให้ห้ากันนั่นสินะครับผมบานๆเฮ้านะครับ
แมน
เจ๊จะยับก็ไม่อีก
ฮะ
เออบอยจะยับไปทั้งพุ่นถือแล้วบางเออไปริมพุ่นยับไปอีก
ฮะ
โอ้ยหาศาสตร์
เออนั่นแหละ
หาหามุมสาก
หามุมหามุม
หามุม
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะยับมาพี่บัดนี้
เอาคืออาเถอะละแม่
อ่า
เยลอตเตอรี่คืออาเถอะครับ
เมื่อนั้นบ่าวเฒ่าสั่งเจตัวไหนไว้จำได้บ่
จำของไอ้นครพนม
อ่า ลืมแล้วมั้งเจลืมแล้วล่ะ
บ่ลืมหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอ้าวเจดึงมา นี่ครับท่านผู้ชมเมื่อนั้นนครพนมนะครับ
หนึ่งเก้าเอาเอา
อ่าบ่าวเฒ่ากับสู่ต่อน้ำมือนึกเอาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเอาหมด เอาหมดแผงนี่แหละมีเท่าไหร่กี่ใบ
โอ้อย่างสองชุดครึ่ง
แผงเจกับพี่แค่ห้าใบเท่านั้นท่านผู้ชมแค่นั้น
ไม่เรื่องนั่นล่ะของเจ๊มันบ่หลายดอก
หวดลงหนึ่งบาทถามว่ากระถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวเนาะ
ต่างท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ากับต่างอุดหนุนพี่สาวนี่ครับซอยเจนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นี่ จากนครพนม
มีเขาว่า เหมาหมดเพิ่นว่า แต่ว่าทั้งหมดแผงไม่อยู่
มันก็มี
มันก็มี
ห้าใบ
มีแค่ห้าใบ
มีสิบใบ
อ่ากลับตัวน้ำก็ได้สิบใบท่านผู้ชมงวดที่แล้วก็ได้โชคอยู่แผงเจอยู่ อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่า ได้ทุนมาละบ่าวเฒ่า
บ่ได้ทึน
ก็ได้ทุนอยู่ท่านผู้ชมลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ได้ทึน
ได้ทุนอยู่นะครับก็ได้ทุนอยู่แต่ว่ากันรูป
แต่อันอิสราเอลเพิ่นบ่ได้เนาะ
อิสราเอลร้อยสามสิบใบเพิ่นก็ว่ามีงวดใดงวดเขาละเพิ่นก็สู่ต่อเด้เอาอันนี้ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่า
โตนเพื่อนว่าซั่น ขอบคุณ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเอาหมด เอาตัวอะไรอีกเนาะบัดนี้ เจเอาหนึ่งสี่มา แต่ว่าเพิ่นบอกเอาหกแปดพร้อมนี้แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะ ลืนบ่บ่ หกแปดปูนนสวรรค์ดับบ่
แม่นบ่
เนาะ แม่นบ่
แม่หมูก็จำบ่ได้เด้
อืม
แม่นแม่นบ่
เอาหนึ่งสี่เจหนึ่งเก้าหนึ่งสี่
เอาเบิร์ดเพื่อเอาเป็นชุด
เอาเอาตะโตตรงหนึ่งสี่
บ่กลับโต
บอกลับอีกแล้วอืม อืม
งามจ้ะ
หนึ่งสี่ท่านผู้ชม อ่า เอา
แต่ว่าที่แน่ๆจำได้แต่ว่าเพิ่นเน้นให้หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งห้านี่แหละ
อืม
ของปูนนท์สวรรค์น่ะ
ของปูนนสวรรค์นั่นบ่
จ้ะแต่ว่าเลขดับจำบ่ได้เพราะมันสิบ
อืม อืม
สิบตัวเนาะ สิบตัว
หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอาตัวใดอีกละบาทนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปเบิ่งเลขเลขดับก่อนหกแปดนี่เพิ่นดับบ่ถ้าบ่ดับเจ้าหกแปดนำ
ค่ะ
เออเดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่ง
เป็นยังไง
ยางไปเบิ่งมาแล้ว ปูนนสวรรค์ดับหกแปดแปดหก
ดับ
เอาตัวนี้ เอาหาหนึ่งเจหาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ของครูบาวัดป่า
ค่ะ
อ่าเพิ่นให้มาเพิ่นให้เอาหาหนึ่งเอาแตาหาหนึ่งบ่กลับ
บอกลับ
อ่า เอาจะตับแตกบ่งวดนี่
เป็นยังไงเนาะบ่เฒ่า
อ่า
แต่ว่าบ่าวเฒ่าแต่ว่าหาหนึ่งเป็นเลขตรงกันเด้สูตรปู่ห้าเจ็ดแปด
มี
บ่เป็นหยัง
ว่าเป็นหยังมันบ่เอา
อืม อืมเอา นี่
สูตรบ่กลับ
สูตรประกาศอีกแล้ว
เอาหาหนึ่งท่านผู้ชม ห้าหนึ่ง หนึ่งสี่ นะครับแล้วก็หนึ่งเก้าตัวนี้เอาเหมือนครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเอาแค่นี้ เอาบาทนี้เจ้ เอฟ ซี จากอิสราเอลเพิ่นว่าสู้ต่อ
อุ้ย
โอ้
แต่ว่างวดงวดนี้เพิ่นว่าติดตัวนี้ตัวเดียว
ขอบคุณค่ะ
ติดยังไงไปเลย
เพิ่นว่าวิ่งเด่นศูนย์เอาติดศูนย์อย่างเดียว
โอ้
แต่ว่าศูนย์พันดับเพราะเสียนทองแต่ว่าเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง
ดับล่าง แต่ว่าไปบนได้
อ่า
วันแน่อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เอาศูนย์ยัง
เอาติดศูนย์สู้ศูนย์เจ้นี่
อ๋อก็ศูนย์ศูนย์ฮอดศูนย์เก้าบ่
ศูนย์ศูนย์
นะครับ เอฟ ซี อิสราเอลนะเพิ่นว่าเด่นศูนย์เอาสู้ศูนย์แต่ว่าเอายางละสองใบเอายางละคู่
ป๊าด
อุ้ยนี่นี่งามงาม
โอ้
อ่า
งาม
อาจิเออ
ศูนย์นี่
อ่าท่านผู้ชม
เอา ของเอฟซีอิสราเอลบัน
เอาติดศูนย์เนาะค่ะเนาะ
อ่า
ชุด
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อย่างเอาชุดละสองใบ
นี่ค่ะ
อืมอ่าท่านผู้ชม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็เอาหนึ่งศูนย์มาเจ๊เอาหนึ่งศูนย์ตัวกลับด้วย
กลับพร้อม กลับตัวด้วยเนาะ
แมนเอาตัวกลับน้ำ อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเคยนี่น่าสวยจะคัดให้
อืม นี่ นี่ครับศูนย์ศูนย์นี่ศูนย์ศูนย์นี่ไม่ต้องกลับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์เจ๊ อ่า นี่ครับ นี่ครับเพิ่นเฮเดนศูนย์มานะครับ เอฟ ซี อิสราเอล อ่านะครับแล้วก็ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ งวดที่แล้วเพิ่นเหมาเจตั้งร้อยสามสิบใบ
โอ้ยเนาะ
บ่ถูกแต่ว่าเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังเพราะว่าเคยถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งกับเจนะครับเพิ่นได้รางวัล
คือน้ำเพลินเนาะ อยากให้เพื่อน
ได้รางวัลแสนมาแล้วเพิ่นว่าอยู่แผงเจได้เงินแสนมาแล้วได้หยิบเงินแสนเบ้าเท่าไปขึ้นรางวัลให้เพิ่นครับ
แสนแตกมาแล้ว
ศูนย์สามสามศูนย์
โอ้ยนี่ไหมห้าสามศูนย์ไหมข้างงามจ้ะ
อืม ศูนย์สี่สี่ศูนย์ วันนี้เพิ่นว่ากับบ่แน่เพิ่นยังหาเพิ่นจะเอาอีกที่หลัง
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมลอตเตอรี่เพิ่งมานะครับตังประเดิม
ขอบคุณค่ะ
นี่ ปูเพิ่นยังมาอยู่นี่ให้ใส่กำไลนี่
อุ้ย
กำไลหยิบ
อุ้ยเดี๋ยวเจ๊ใส่ก่อน
อ่า
เอาบ่าวเฒ่าขึ้นมาหยิบให้เพิ่นสั่ง
อืม บอกกับยิบต่อจากเกอยู่นี่อืม นี่ปูว่าใส่กำไลนี่หยิบรถลอตเตอรี่
กำไร
ปูได้สุงวดเนาะ
เหล็กน้ำพีจากอุตรดิตถ์
ปู ปูเจ็ดปูเจ็ดสองได้สุงวดเพิ่นถูกสุงวด
แมน
<laughs> ใส่กำไล
ไอ้ไรไอ้บอกเจ๊
เหล็กน้ำพี
เอออามานี่เบ้าเท่ากับยิบต่อนี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่
รวมพลัง
นี่เอานี่ครับยิบให้ เอฟ ซี เพิ่นบ่แม่นว่าบ่ดึงเด้นี่ใส่แล้วก็ยิบให้เพิ่นพร้อมนี่ ดึงเข้ามาแล้วดูดเข้ามาแล้วเพิ่นว่าดูดซับดูดโชคนี่ ศูนย์ห้าห้าศูนย์
เอฟซีปฏิเขา
เออ
มือเอาเอาไปเอาเก้าหกศูนย์นะนะให้
อ่า อ่านี่ครับเบ้าเถาใส่เจแล้วก็ใส่ดึงให้ลูกค้าเอานี่ศูนย์หกหกศูนย์เอาติดศูนย์
สิมันสิโซคือปูบ่
อืม
แมน
ดึงมา
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เจนะครับ
อ่า
อ่านี่ฮอตศูนย์หกแล้วแล้วก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่เอา นี่ครับให้โชคให้หมานปูว่าใส่กำไรจิบเอา
เจ๊กับใส่กันดิ
อ่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์ อืม
ห้าตัว นี่ตัวนี้สวย
ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ อันนี้ F
ห้าเก้าศูนย์
อันนี้เอาอันนี้ เอฟ ซี จาก อิสราเอลนะครับเพิ่นเอาหลักศูนย์นะครับเอาอย่างละสองใบกลับตัวด้วยนะครับ
นี่มันเคยเยอะ
อ่าแล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เอาให้ได้โชคได้มานนี่
โชคมานะคะ
ใส่กำไร ที่ปูบอกว่าปูหางยำหยิบให้เลยโอ้มีปัญหาศูนย์เก้าคน ดูดดูดซับดูดโชคขึ้นมานี่ของเบ้าเถากับไส้ยิบแล้ว
กำไรเหล็กน้ำพี
แต่ของเบ้าเถาหรือของ เอฟ ซี เพิ่นได้นี่ครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์นะครับยันศูนย์เก้านะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้ากลับตัวด้วยนะครับของเพิ่นสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปดใบนะครับของบ่าวเท่ายี่สิบใบ
ค่ะ
อ่ะเอาเจก
ขอบคุณค่ะที่อุดหนุนเด้อ
ครับ
เอฟซี
อ่า
อิสราเอลค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่ถิ่มบ่ไปอีหลีงวดบางนึงกับเพิ่นกับ
เพราะว่าเพิ่นเอ่อเคยได้โชคนะครับถูกเงินแสน
โอ้ยเจ๊เลย อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าน้ำเจมาแล้วน้ำเจหันหนาวพี่อ่า
ค่ะ หนาข้างดำ
เออหนาห้างดำห้างแหล่ เอออากาศเย็น
อืม มันเย็นแม่แม่หมู
เออ
จ้า
ที่กิ่งใส่เสียพ่วงดิมันก็ได้เอามาทับซะ
นะครับ เพราะว่าแผงเจจังไดเพิ่นก็จะอุดหนุนเพราะว่าเพิ่นถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
ค่ะ
นะครับเอานี่ เอฟ ซี อิสราเอลเพิ่นบอกให้ติดศูนย์ทำช่วงงวดนี้ละกะจากนครพนม ย้ำให้นำ เหลืออีกชุดหนึ่งเพิ่นจะส่งมาให้แต่ว่าบ่าวเฒ่ากับมักน้ำเพิ่นบ่าวเฒ่าเอาหนึ่งสี่กับหนึ่งเก้าหกแปดปูนนสวรรค์วาดับเสียปูล่องบ่เอาแต่ว่าเพิ่นเน้นมาให้คือหกแปดกับหนึ่งเก้าเอาแต่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับจากนครพนมนะครับ ให้เด่นเด่นหกกับหนึ่งหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าอันนี้เพิ่นให้ตั้งแต่ตรงงวดเด้อท่านผู้ชมเด้อให้ตั้งแต่ก่อนใครนะครับเขาบ่เขาเพิ่นก็ให้มาสุงวด
ค่ะ
อิสราเอลเพิ่นว่าให้ติดศูนย์วิ่งศูนย์เด่นศูนย์นี่เพิ่นเอาหลักศูนย์สุดตัว
ค่ะ
ตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ บ่าวเฒ่านี่ครับผมเอาหนึ่งสี่ห้าหนึ่งและกันหนึ่งเก้าห้าหนึ่งนี่เอาตามครูบาวัดป่า นะครูบาวัดป่าบอกห้าหนึ่งเม็ดเดียว
บ่าวเฒ่าบ่กลับ
ครับคุณนะยังไม่กินข้าวน้ำกันท่านผู้ชม
มาค่ะมากินข้าวน้ำกันเอาไปหมูเป็นหยังนะ
ว่ามันข้าวดอกข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
เออ
ก็บ่แล้วคาบเขาคือเก่าได้บ่าวเฒ่าเดี๋ยวสิไปหาคุงมาต่ำ
เออ เอานี่โอ้ยเพิ่นมาปูเพิ่นยำมาให้ใส่นี่ดึงนะใส่นี่จับ เจ ให้เจเพิ่นดึงให้จะเป็นจังไดเพิ่นว่ามันจะดูดเข้ามือเราตัว
บ่
เพราะว่าปูงวดน่ะเพิ่นถูกรางวัลที่ห้างวดเมื่อกี้เพิ่นก็สองหนึ่งเพิ่นก็ได้ตั้งหกใบปูเจ็ดสองเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าเจ้าใส่ดึงเลยเด้อซึ่งดึงลอตเตอรี่แล้วว่า
อื มเนาะ แยกกันไปเด้อ บ่ทาเพิ่นเองเนาะ
บ่ได้ดึงเอาหยังไปข้างนอกฮาซื้อลอตเตอรี่ก็จะ
ก็สิดึง
สิดึงเอานี่ดึงคือปูว่าจะมานบ่ท่านผู้ชม <laughs> เอาขอบคุณเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาขอบคุณอ่า
คุณเอฟ ซี อิสราเอลเด้อที่อุดหนุนเจขอบคุณหลาย
เอฟซีอิสราเอล นะครับ เอาบ่าวเฒ่านี่ครับ เพื่อถูกรางวัลนะครับเพื่อได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานท่านผู้ชม นี่แหละครับ ลอตเตอรี่นี่แหละนะครับผมเป็นแนวทาง อืมนี่ครับ ของบ่าวเฒ่ายี่สิบใบ เอฟ ซี อิสราเอลสามสิบแปดใบ
ๆค่ะ
เอาขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแทนเจเพิ่นเด้อนะครับให้เพิ่นลำลำรวยๆ
ค่ะขอบคุณค่ะที่อุดหนุน ลำๆรวยๆค่ะ
เอารางวัลที่หนึ่งงวดนี่ พอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ